พาพี่น้องมาเที่ยวงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เริ่มมื้อแรกนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเปิดงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ย พุ้นกะคอนเสิร์ตเวียงนฤมลเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบนอกครับ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะครับเนาะ เพราะว่า หรือมันเป็นมื้อแรกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ ลมหนาวมาพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะครับ เลาะเบิ่งบรรยากาศงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย เป็นร้านค้าก็หลายๆ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดดอก หรือเป็นมื้อแรกพี่น้อง คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเลาะรอบนอกงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอ้ย มื้อแรกของงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ด งานก็เริ่มมื้อนี้แหละครับ วันที่ 7 นะครับเนาะ ฮอดวันที่ 16 นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาย่างเลาะนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ คนก็ซบเซานะครับเนาะ อันละ 25 บาทพี่น้องเอ้ย คนหลายๆ พี่น้องเอ้ย รอบๆ ของงานกาชาดพี่น้อง คนก็บ่หลายปานใดนะครับเนาะ รู้สึกว่ามันจะเป็น มันลมหนาวพี่น้อง พี่น้องท่านว่างๆ ก็มาเที่ยวได้เด้อครับเด้อ งานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดก็เริ่มมื้อนี้แล้วครับ มื้อแรกนะครับเนาะ 7 ถึง 16 แล้วครับ ผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยย่างออกมาครับ คนก็เป็นซบเซานะครับ สงสัยมันหน้าหนาวนะครับพี่น้อง งานกาชาดก็จัดอยู่ข้างๆ หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับพี่น้อง
ไม่เอา 20 บาท
ว่างๆ ก็มาเด้อครับเด้อ งานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ 7 ถึง 16 พี่น้องเอ้ย พาบุตรหลานมาเที่ยวนะครับเนาะ ผมย่างออกมาครับ ว่างๆ ก็มาเที่ยวได้นะครับ งานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้ก็เริ่มมื้อแรกนะครับเนาะ 7 ถึง 16 นะครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับ งานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง